สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแอรินนะคะ เห็นแต่งตัวแบบนี้นะคะ จะพาทุกท่านค่ะนะคะ มาเยี่ยมชมบ้าน โดยภายใต้การสร้างและออกแบบโดย ศูนย์รับสร้างบ้าน บ้านดีดี วิศวกรรมนั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ ร่มรื่นที่สุด แม้กระทั่งที่คุณไม่เปิดแอร์นะคะ บ้านก็เย็นมากๆด้วยค่ะ ภายในบ้านนะคะก็มีทั้งหมดถึง หก ห้องนอนด้วยกัน ห้า ห้องน้ำ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เพิ่มในเรื่องของความ Exclusive สุดๆ นั่นก็คือมีสระว่ายน้ำอีกด้วยค่ะ พาทุกท่านค่ะ ไปชมในตัวบ้านกันว่าจะสวยงามมากแค่ไหนกับดีไซน์การออกแบบโดยศูนย์รับสร้างบ้าน บ้านดีๆ วิศวกรรมค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นั่นก็คือห้องโถงนั่นเองค่ะ ภายในห้องนะคะก็ออกแบบให้มีเนื้อที่ที่ใช้งานได้แบบเต็มพื้นที่เลย และที่สำคัญในเรื่องของการฉาบฝาผนังต่างๆนะคะ ก็ออกแบบโดยวิศวกรนะคะ แล้วก็มีสถาปนิกควบคุมในเรื่องของงานก่อสร้างด้วย แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตูบานเยื้อมนั่นเอง ก็มีทั้งหมดสามบานด้วยกันค่ะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของการเพิ่มอากาศถ่ายเทให้สะดวกภายในห้องโถง เพราะฉะนั้นค่ะ ห้องนี้บอกเลยว่าถึงแม้ไม่เปิดเครื่องปรับอากาศค่ะ ก็ยังจะมีอากาศถ่ายเทแล้วก็เย็นสบายนะคะสำหรับค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดต่อไปกันเลยนะคะ ในตัวบ้านว่าจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะค่ะ นั่นก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะโอ้โหสวยงามมากว่าผ่านการออกแบบนะคะ โดยทีมช่างมืออาชีพ แล้วก็ได้รับมาตรฐานด้วยนะคะ ก็อยู่ติดกันเลยกับห้องโถงนั่นเองค่ะ เปิดประตูออกมาปุ๊บ เจอสระว่ายน้ำทันทีนะคะ แล้วก็ออกแบบนะคะให้มีด้านข้างด้วยนั่นก็คือเป็นจุดที่สามารถอาบน้ำแบบ outdoor ได้ด้วยนะคะหลังจากก่อนที่คุณจะลงสระหรือว่าหลังจากที่คุณขึ้นจากสระแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเขามีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะคะ นั่นก็คือทางเชื่อมนะคะ เป็นทางเข้าด้านข้างจากโรงรถมายังห้องนอนที่สี่และห้องนอนที่ห้านั่นเองก็พูดง่ายๆว่าไม่ต้องเดินผ่านห้องโถง สามารถผ่านประตูด้านนี้ไปได้เลย และในเรื่องของดีไซน์ของประตูค่ะ นี้ที่สำคัญเลยนะคะ ผู้อยู่อาศัยสามารถที่จะเลือกวัสดุการตกแต่งได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยว่าเรานะคะสร้างบ้านให้คุณด้วยใจจริงๆนะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างห้องนอนที่สี่แล้วก็ห้องหกนั่นเองค่ะ ดีไซน์ก็สวยงามมากในเรื่องของรูปแบบนะคะบันไดมีระแนงเหล็กนะคะด้านข้างตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นนะคะเป็นห้องนอนห้องที่หกนั่นเอง นี่เลยค่ะจุดเด่นของเขาก็จะมีตรงเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ ให้ใช้สอยเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นที่นั่งที่วางของตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ และด้านในตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามา ห้องนอนห้องที่อ่าเราชมกันเลยเขาก็มีประตูสามารถเปิดออกได้สองด้านนั่นเองอันนี้คือห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะภายในห้องนอนห้องที่สองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงค่ำสวยมากในเรื่องของดีไซน์ การเล่นแสง แล้วก็สุขภัณฑ์ภายในห้องค่ะ มาพบกันอีกหนึ่งช่วงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเจอกันในช่วงค่ำๆกันบ้าง มาดูแบบบ้านแล้วก็บริเวณบ้านนะคะ ในช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วว่าจะสวยแค่ไหนค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องโถงนั่นเองนะคะ ที่ในช่วงกลางวันนะคะ พามาชมแล้วเป็นห้องที่เชื่อมต่อกับจุดสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะอยู่ในห้องโถงก็จะเห็นไฟที่ค่อนข้างให้ในเรื่องของความอบอุ่นสว่างแต่ว่าอบอุ่นนะคะเพราะว่าภายในห้องค่ะ ด้านบนเลยตรงนี้นะคะ หลอดไฟเป็นหลอด แอล อี ดี นั่นเอง ก็จะให้ในเรื่องของแสงส่องสว่างนะคะ แบบนวลๆหน่อย ให้ในเรื่องของการพักผ่อนนะคะภายในห้องโถงห้องนี้ค่ะ และนี่คือบรรยากาศในช่วงค่ำนะคะของห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ สวยนะคะบอกเลยว่าสวยมากนะคะ บรรยากาศก็ด้านนอกติดกับสระว่ายน้ำแล้วก็การตกแต่งฝ้าเพดานนะคะ ก็จะออกแบบใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ให้ในเรื่องของแสงนวลอบอุ่นอบอุ่นนะคะเหมาะมากเลยที่จะเป็นห้องนอนฝันที่สวยแค่ไหนนะคะในช่วงค่ำสวยมากในเรื่องของดีไซน์ การออกแบบนะคะ แบ่งโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีลูกเล่นในเรื่องของการออกแบบไฟฝ้าเพดานก็เป็น แอล อี ดี อีกเช่นเดียวกันด้วย บริษัทของเรานะคะกับ รับสร้างบ้านบ้านดีดีวิศวกรรมค่ะบอกเลยว่าดีในเรื่องของการตกแต่งออกแบบนะคะโดยวิศวกรโครงสร้างโดยเฉพาะค่ะและที่สำคัญเลยคุณสามารถออกแบบตามชอบได้เพราะว่าเรามีสถาปนิกนะคะที่ให้คำแนะนำในการออกแบบนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะ create นะคะในเรื่องของสไตล์บ้านนะคะหรือรูปแบบบ้านด้วยตัวคุณเองค่ะมั่นใจได้เลยกับบริษัทของเรานะคะนอกจากนี้แล้วคุณยังสามารถเลือกในเรื่องของวัสดุการตกแต่งภายในตัวบ้านได้ด้วยตัวคุณเอง